กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทาง ฮานอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ แปดสี่สี่แปดนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ล่างสี่เก้านะคะ ก็หลุดไปให้เด่นเก้านะคะ เจาะเก้าไม่เข้านะคะ ส่วนนอยปกตินอยพิเศษนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งศูนย์มานะคะ แปดห้านะคะ ก็มานะ แปดห้า ส่วนนอยปกตินะคะ ศูนย์หนึ่ง ก็เข้าตัวเด่นตัวเน้นตัวชอบนะคะ สามสามนะคะ เบิ้ลหลุดนะคะ เสียดายมากเลย เจ็ดสอง ก็หลุดไปนะคะ สองสาม ก็หลุดไปนะคะ ตามจนท้อนะคะ วันนี้ก็ลอยมานะคะ วันนี้เข้าสองน้อยนะคะ เสียดายไม่เข้าสี่น้อยเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันที่ สิบสอง กันนะคะ สำหรับของวันนี้นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี แปด เก้า หนึ่ง สาม สอง สี่ นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งกับเก้านะคะ หนึ่งกับ เก้า หนึ่งกับสองนะคะ พี่น้อง เอาหนึ่งกับเก้านะคะ เราก็มาจัดหนึ่งกันนะคะ ก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะคะ มีหนึ่งเก้าแล้วก็จะระวังหนึ่งหกไปนิดนึงนะคะ หนึ่งหก ส่วนเด่นเก้านะคะ เด่นเก้า เด่นเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันก็จะมี แปดสาม เจ็ดสี่ แปดหก เก้าหก สอง สาม ห้าศูนย์ นะคะ ก็แปลงร่างตัวที่ชอบออกนะคะ สามหก หกห้า นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าสาม เก้าห้า นะคะ แล้วก็จะเป็น เก้าหก นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า